สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันพุธกลางวันจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ หนึ่งจนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดไพ่ขึ้นมา ดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันกับไพ่เดอะฟูล ไพ่ใบนี้จะพูดถึงช่วงเวลาแห่งโอกาสที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือ ได้แสดงความสามารถ ได้ปลดปล่อยศักยภาพก็ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงาน เป็นช่วงเวลาที่จะมองเห็นโอกาสมองเห็นความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นจะทำเป็นเล่นๆไม่ได้นะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายต้องตั้งใจจริง ต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นทำอะไรในช่วงนี้มักจะเป็นดี ทำอะไรก็มักจะเกิดผล มักจะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนั่นเองอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานที่เคยเจอที่เคยเผชิญก็ต้องบอกว่าได้ผ่านพ้นไปและได้ค้นพบกับสิ่งดีๆหรือว่ารางวัลแห่งความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาจะพูดถึงความก้าวหน้าในสายอาชีพ บางคนมีเกณฑ์ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ นะครับบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานช่วงหนึ่งของคนเกิดวันพุธกลางวันก็ว่าได้นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันถ้าเป็นคนที่กำลังรองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานนะครับหางานเท่าไหร่ไม่ได้งานสักทีในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้บอกเลยนะครับว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับเพราะว่าโอกาสจะเป็นของคนที่ไม่เคยย่อท้อไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยหมดความพยายามนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้มุ่งมั่นและตั้งใจทำให้เต็มที่ครับเมื่อเวลาผ่านไปจะได้ไม่ต้องมานึกเสียใจหรือว่าเสียดายภายหลังนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับต้องบอกว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้การเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่มีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากนะครับไพ่สามดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเงินที่มีเกณฑ์จะติดขัดการเงินที่มีเกณฑ์จะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีครับการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่มองไปทางไหนก็เห็นแต่เงินไหลออกนะครับเงินเข้ามากระเป๋าซ้ายย้ายออกกระเป๋าขวานะครับมีเงินเข้ามาก็มีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ครับมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บนะครับไพ่อัศวินแห่งดาบจะพูดถึงการเงินที่เรียกได้ว่ากว่าจะหามาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นนะครับเหนื่อยสายตัวแทบขาดก็ว่าได้เงินทองของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้เรียกได้ว่าหายากจริงๆครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเรื่องให้เหนื่อยมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้ต้องกังวลใจมีเรื่องให้ต้องคิดมากในเรื่องเงินเงินทองทองอยู่บ้างนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายก็ขอให้ใช้สตินะครับแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆอ่านค่อยๆหาวิธีการแก้ไขกันไปนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในเรื่องดีก็คือการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นยังคงมีคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่คอยให้ความช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำในเรื่องเงินเงินทองทองกับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับหรือว่าอาจจะให้ความช่วยเหลือในบางเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองเพราะฉะนั้นจึงทำให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นสามารถที่จะประคับประคองสถานการณ์ต่างๆไปได้ขอเพียงแต่มีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นการเงินจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคอาจจะ แนะนำให้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันต้องบอกว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ความรักความสัมพันธ์นะครับมีเกณฑ์ที่จะ สดชื่นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสบายใจพบกับความสุขใจอย่างที่ไม่เคยมาก่อนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหามีเรื่องให้ทุกข์ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่ามีเรื่องให้คิดมากมีเรื่องให้กังวลใจต้องบอกว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สถานการณ์ความสัมพันธ์จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ทะเลาะกันอยู่ก็จะคืนดีกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้นั่นเอง ใครที่มีปัญหากันอยู่ หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามีความไม่เข้าใจกันอยู่ ก็จะสามารถเคลียร์ใจกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ นั่นเองนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวัน ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ The Lover จะพูดถึงการได้ คบกับคนที่ชอบ คบกับคนที่รู้สึกว่าทำให้ใจเรานั้นเบิกบาน ทำให้เราได้พบกับความอบอุ่นในจิตใจนะครับ พบกับความสุขใจ พบกับความสบายใจ ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปในทางที่ดีก็ว่าได้นะครับ ส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคนรักกันอยู่แล้ว ต้องบอกว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี มีความสุข มีความสบายใจนะครับ เป็นช่วงเวลาที่นะครับ ได้พบเจอกับสิ่งดีๆที่เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณทั้งคู่นะครับ ทำให้นะครับความรักนั้นเต็มไปด้วยความสุขครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ถ้าเป็นคนที่ยังโสดอยู่ล่ะ จะเป็นยังไง คนที่โสดอยู่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ มีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอนะครับ การเริ่มต้นครั้งใหม่นะครับ บางครั้งสำหรับคนโสดในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อาจจะพบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณมากกว่า หนึ่ง คนก็เป็นได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องปวดหัวนะครับ หรือว่าต้องสับรางดีๆนะครับ คนโสดทั้งหลาย แต่ทางที่ดีอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้คบเป็นคนๆจะดีกว่านะครับ คบ ใครก็คบไปทีละคนจะดีที่สุดนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ถ้าใครที่แต่งงานแล้ว แล้วรอคอยในเรื่องของการมีบุตร การมีธิดานะครับ หรือว่าการมีลูกนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังสมใจด้วยนะครับ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีในเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความน่ายินดี เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขใจของคนเกิดวันพุธกลางวันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับเอาละครับ ดวงชะตาความรักผ่านพ้นไป ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้ครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรนะครับ ให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า